AUDI FAMILY
ดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง
ออดี้ FAMILY นะคะ
พูดเพราะๆหน่อยแต่แม่กินขนมนะ ขนมอะไรดิ
อันนี้เรียกว่า
อะไร ครัวซองกรอบนะคะ ใหญ่กว่าหน้าออดี้อีกอะเดี๋ยวแม่แกะให้นี่แกะได้มาวางนี่วางมันนี่วางมันนี่ก่อน นี
เห่นียวมาก
อ่ะอ่ะมันไม่ได้เหนียวมันมันออดี้จับกระดาษให้หน่อยค่ะ จับกระดาษ จับกระดาษไว้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยออดี้
ใหญ่กว่านั้นอีก
ไหน โอ้ยมองไม่เห็นหน้าออดี้เลยอะ
แต่ที่เห็นคุณ
อืมออดี้ขอดมก่อน อืมดมก่อนให้ดมก่อนออดี้ไม่ชอบกินถั่วไม่ใช่เหรอคะ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็มีช็อกโกแลตด้วย
คุณแม่ ออดี้ค่ะ
แต่ได้ข่าวว่าออดี้ไม่ชอบกินถั่วไม่ใช่เหรอ เป็นไงบ้าง เป็นไงเป็นไง
คุณแม่คุณแม่
อร่อยไหม
เราลองชิมอันนี้ก่อน
โอ้ หน้าใหญ่กว่าหน้าออดี แม่ขอชิมบ้างนะ
ถั่วกับอันนี้อร่อยมาก
อืม
คุณแม่เราจะลองชิมเนื้อ
อร่อยอ่ะออดี้ไม่เอาอย่าเพิ่งกลับมา อย่างนี้อร่อยไหม
อืมอร่อยชิมชิม
อืม อืม
อันนี้อร่อยมาก
สมราคานะ สมราคา สมราคาอยู่เลย
ราคาเท่าไหร่
อืม ตรงนี้เราก็ใช้มือลูดกินได้นะคะ เพื่อไม่ให้เปลืองตังค์
ไม่ไม่ใช่
อืม อันนี้ใช้ปากลูด อืมอร่อยอ่ะ จริงๆอร่อยเนาะอันนี้เนาะ
คุณแม่ เดี๋ยวเอาชิม
ถือถือ
ดูหน้ากับ
อร่อยมากอ่ะ อืม ไปป้อนยายนีหน่อยป้อนยายนีหน่อย ป้อนยายนีหน่อย ป้อนยายนีหน่อยยายนี
เอามา
อร่อยมาก
คนแก่ไม่มีปาก
<laughs> ไม่มีฟัน อร่อยไหม
อืม อืม
อันนี้อันเท่าไหร่แม่แม่ไม่ให้ทาย
หนึ่งหมื่น
หืม
ลาเล่น
อันนี้ก็เวอร์ เท่าไหร่
ไม่รู้
หนึ่งร้อยเท่าไหร่นะร้อยหกเก้าหรือร้อยเจ็ดเก้าเนี่ยแหละ
ฮะ สมกับเป็นราคา
อร่อย โอ้อร่อยโอเคเลยอ่ะ
แต่คุณแม่อันนี้คิดว่าสองอันนี้อร่อยจริง
เรียกพี่โตดิ พี่ออโต้ ลงมาช้าอดกินนะพี่ออโต้ พี่โตลงมาช้าก็อดกินนะคะ มาช้าอดกินนะจ๊ะ <laughs> จะหมดแล้วนะจ๊ะ แล้วครับ อดกินนะครับ อะไร โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหาอะไร
หาครัวซองต์
กลัวซองอะไร อย่าอย่าหยิบให้กินอย่าหยิบให้กิน มา เร็วมาดิ
อะไรไหม
บอกรสชาติหน่อย
ลอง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 ชิมอันนี้ดู
บอกรสชาติดิเป็นไง
อืม
อร่อยปะ ให้ได้เท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
แหมไม่ได้ยินพูดอยู่
อืม
สมราคาอยู่นะ
เท่าไหร่
ก็ประมาณนั้นร้อยหกเก้าหรือร้อยเจ็ดเก้านั่นแหละ
นี่ หน้าใหญ่กับน้องอีก
ใช่อะชิ้นใหญ่มากนะ
อาต้นไม่ได้ยินเลยนะต้นเดาเอา
สมราคาเนาะโตเนาะ
ไม่สม
อร่อย
สมครับสมราคา
อร่อยมากอะ
ซื้อมากี่อัน
แย่งกันกินใหญ่เลยอืมโตเห็นหมดละ
ซื้อมากี่อัน
ซื้อมาอันเดียวไม่มีตังค์
อืมอันนี้อร่อย
แบ่งบ้าง
ถ้าไม่มีถ้าถ้าแบบ original แบบไม่มีเคลือบก็เท่าไหร่นะเก้าเก้าหรืออะไรเนี่ยแหละมาแบ่งแบ่งพี่กัดไหนลองกัดคนละข้างเลย <laughs> เอาเอาเอา <laughs> โอ้ยอร่อยเนาะ
อืม
นี่ไหม เอาพี่โตเอาครึ่งช็อกโกแลตไปออดี้เอาครึ่งที่ไม่มีช็อกโกแลต
โอเค
แต่ว่าครึ่งช็อกโกแลตมันก็จะน้อยกว่านะ
ไป
ออโต้หักหักดีๆโอเค
เฮ้ย
อันนี้ครึ่งเหลืออีกอันหนึ่งแม่กิน อืม
อ่าให้ให้ให้พี่โต้นิดนึง
จบพี่โต้เอาครึ่ง
ได้ครับ
ไม่ได้
ช็อกโกแลต
นิดนึงไม่
พี่โต้ก็มี
ไม่ออดี้ให้พี่กัดอ่านนิดเดียว
ไม่เอาพอไม่ต้องกัดพอ พอแล้ว พี่โต้ช็อกโกแลตไปแล้วน้องเห็นมาน้องเสียสละไม่เอาช็อกโกแลตใช่ปะ
เพราะว่าที่ไม่เพราะว่าที่ไม่กินถั่วครับ
<laughs> เพราะอันนี้ไม่กินถั่วนะคะ อืมแม่ขอชิมของอันนี้หน่อยแบบไม่มีถั่ว
อร่อย
อืม อร่อยเนาะ อืมฟินน่าดู
ซื้อได้มาสิบอันอยากกินหมดแน่นอน
สิบอันหมดเลยเหรอ <laughs> ขอชิมหน่อย
ซื้อได้เป็นสิบอัน หมด คุณแม่ค่ะซื้อได้เป็นสิบวันหมดในวันเดียว
อืมแต่เวลากินต้องกินดีๆนะคะ เพราะว่ามันจะหกแบบนี้เกิด ไหนที่เหลืออีกเยอะป่ะไหนลองดึงออกมาดิ อืม <laughs> เดี๋ยวเราไปกันก่อนนะคะ นี่พี่น้องรักกันแล้วนะทุกคน เวลามีของกินเอออย่างนี้ค่อยโอเค ต้องซื้อของที่แบบว่า ครึ่งหนึ่งคนชอบ ครึ่งหนึ่งคนไม่ชอบ ไปทุกคนบ๊ายบาย กินกันอย่างนั้นเลยอร่อย
ไปออกไป